เจ้าค่ะ สา
โอ้เขาท่าเจ้าทีมรถไถเขาก็มาแล้ว
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สมันตาจักวาเรสุ อาตระคชันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสา สุนันตุสักขโมคดัง สักเคกาเมจารุเป กิริสิขรตเต จันตาลิเควิมาเน ทีเประเทจคาเม ตารุวนาคหเน เคหวัตุมิเคเต ภุมมาจายันตุเทวา ชาลทาลวิสเมยะคคันธาพนาคา ติทันตาสันติเกยัง มุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมสวนกาโลอายัมภทันตา ธัมมสวนกาโลอายัมภทันตา ธัมมสวนกาโล อายัมภทันตา
ขออัญเชิญเทพเจ้าเหล่าเทวาทั้งหลายเบื้องบนเบื้องล่าง สถานกลางโดยรอบสวรรค์หกชั้น สวรรค์หกชั้นพรหมโลก16ชั้น16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน14ชั้นบาดาล เทพอารักษ์ทั้งหลายลุกขเทวดาภูมิเทวดาอากาศเทวดา เหล่านาคราชทั้งหลายจิตทุกดวงทุกชั้นและทุกภพทุกภูมิ นางไม้ทั้งหลาย โปรดได้มารับรู้มารับทราบมารับรองมารับบุญกับลูกกับหลานเนื่องด้วยคุณแม่เจริญคุณเอ๋ คุณป่องตลอดถึงลูกหลานบริวารของท่านทั้งหลายมีจิตใจใสศรัทธาถวายไม้เข้าไปสร้าง วัตถุถาวรเอาไว้ในบวรพระศาสนา เป็นการบุญการกุศลอันยิ่งใหญ่จุโบสได้มารับรู้มารับทราบมารับรอง ตลอดถึงเปตญาติเปตาชนภูมิเจ้าที่แม่ธรณี พระแม่โพธิ์ศพให้ได้ข้าวหลายๆกว่าเดิม ตลอดถึงจิตวิญญาณทั้งหลายที่ค้างคารอการบุญการกุศลในครั้งนี้ ให้มารับรู้มารับทราบมารับรองมารับบุญกับลูกกับหลานณบัดนี้ด้วยเถิด
สา ธุ สา ธุ สา ธุ โม ตัสสะ
แล้วว่าก็จังว่าเป็น
ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เอาพูดไปว่าป้าไออีมานี้
อิมานิ
อิมานิ
มะยังพันเต
มะยังพันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปริวรานิ
สัปปริวรานิ
สีลวันตัสสะ
สีลวันตัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
สีลวันโต
สีลวันโต
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปริวรานิ
สัปปริวรานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่ท่านผู้มีศีล ผู้เจริญ
ข้าแต่ท่านผู้ทรงศีลผู้เจริญ
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่ท่านผู้ทรงศีล
แด่ท่านผู้ทรงศีล
ขอท่านผู้ทรงศีลจงรับ
ขอท่านผู้ทรงศีลจงรับ
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
สิ้นกาลนานเทอญ
สิ้นกาลนานเทอ ญสา
และขออุทิศบุญนี้
และขออุทิศบุญนี้
ให้กับคุณพ่อบัวกัน
ให้กับคุณพ่อบัวกัน
ว่าไง
บุญ
บุญการ และ
เด็กชายศิลภพบุญการ
และเด็กชายศิรภพบุญการ
เด็กหญิงเขมนัสบุญการ
เด็กหญิงเขมนัสบุญการ
ตลอดถึงว่าไป
ตลอดถึงญาติและบรรพบุรุษของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดถึงญาติและบรรพบุรุษของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ท่านอยู่ใดภพใดภูมิใด
ท่านอยู่ในภพใดภูมิใด
จงมารับรู้รับทราบ
จงมารับรู้รับทราบ
รับบุญ
รับบุญ
เมื่อได้บุญแล้
เมื่อได้บุญแล้ว
ว จงปรารถนาเอา
จงปรารถนาเอา
ผ้าผ่อนท่อนสบาย
ผ้าผ่อนท่อนสบาย
ที่อยู่ที่อาศัย
ที่อยู่ที่อาศัย
เครื่องประดับทับทร
เครื่องประดับทับทรง
ง อันไหนจงใจอยากได้
อันไหนจงใจอยากได้
ขอให้มีขอให้เป็
ขอนมีขอให้เป็น
ให้ ขอให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้
ขอนให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้น
<clears throat> ถ้าตกทุกข์
ถ้าตกทุกข์
ขอให้พ้นจากทุกข์
ขอให้พ้นจากทุกข์
ถ้าถึงสุขแล้
ถ้าถึงสุขแล้ว
ว ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ตลอดกาลละนานเทอ
ตลอดกาลนานเทอญสาธุ สาธุ สาธุ
เอามาถวายละวันนี้ถวายคนละอัน เอาวางใส่ผ้านี่เอาถือมาวางใส่ผ้านี่ ไม่เป็นไร อันนี้แม่วางทึ่งๆนี่ก็ได้แม่ วางลงทึ่งนี่ก็ได้ สาธุ อนุโมทนาขออนุโมทนาสาธุการ กับคุณแม่เจริญ ทุกวันก็มีสื่อการเชื่อม กันง่ายๆทุกอย่างอันนี้บุญก็เป็นการเรื่องง่ายเป็นเรื่องบุญคนมีบุญก็ อาศัยบุญได้มาหากันถ้าคนไม่มีบุญก็ มีแต่ความตระหนี่ถี่เหนียวไปไหนมีแต่อยากได้มีแต่อยากเอามันก็เป็นกระแสบีบคั้น ซึ่งเป็นกระแสเป็นอารมณ์ความรู้สึกที่รังเกียจกับพวกเรา แต่ถึงวาระหนึ่งพวกเราหลุด จากกรงขังจากสิ่งเหล่านั้นมาแล้วก็จะกลายเป็น เทวดาบนดินพระอินทร์บนดินพระพรหมบนดิน ท่านท้าวสักกะเทวราช บริษัทบริวารปกติตัวพระอาจารย์ก็จะเกี่ยวข้องกับเจ้าย่าบารมีศรีเมือง ผู้ที่ดูแลต้นไม้อย่างต้นไม้เยอะๆศาลาหลังใหญ่ๆที่พวกเราไปเห็นก็ แม่ชีทวันรัตน์แม่ชีธัญญาแม่ชีดาวหงแม่ชี หลายลูกชีเขาก่อนที่เขาจะมาบวชเขาซื้อนาซื้ออะไร แต่ถึงวาระหนึ่งก็ต้องให้ไปเอาไม้เหล่านั้นมาไว้ที่วัดเหตุมันก็เป็นอย่างนั้น ไปเอาไม้เหล่านั้นมาก็เลยได้มีการสรรสร้างศาลาขึ้น ต่อมาลูกชีก็เริ่มขยับพัฒนาจิตพัฒนาใจก็เลยมีการขยายสถานที่ไปโดยลำดับ แม้กระทั่งมาในวันนี้ก็ตามที่คุณแม่จะเดินไปเห็น ด้วยอำนาจแห่งบุญในตัวจิตตัวจิตตัวใจนี้ไม่เคยแตก และไม่เคยตายก็คือใจร่างกายเราแขนสองขาสองหัวหนึ่ง เอาใส่อยู่นี้ไม่เกิน50 60 70เผาฝังสองอย่างประมาณนี้แต่ส่วนตัวจิตใจยังไม่เคยแตกไม่เคยตายไม่เคยสลาย อย่างที่เราได้มาหากันในวันนี้ก็ด้วยอำนาจของจิตอำนาจของใจที่มีบารมีธรรมบารมีทาน เกี่ยวข้องเกี่ยวเนื่องกันมาปรารถนาที่จะสรรสร้าง ในยุคปัจจุบันกาลที่อาจารย์ว่านี่อาจจะได้เฉลิมฉลองศาลาเรียกว่าเรือนแม่ชีไทยมณีนพรัตน์จักรพรรดินาคินตัวพระอาจารย์ตั้งจิตและตั้งใจจะยกลูกผู้หญิงขึ้นมาให้เป็นอัตลักษณ์ของตัวเองอัตลักษณ์ที่มีรูปแบบมีฉบับ ว่าข้าครั้งพุทธกาลก็จะเป็นพระน้านางของพระพุทธเจ้าคือพระนางประชาบดีโคตมีคือพระน้านาง ออกมาบวชแล้วบรรลุซึ่งพระอรหันต์เรียกว่าสาวิกา เป็นพระน้านางของพระเจ้าชายสิทธัตถะ เมื่อพระองค์ออกมาบวชแล้วก็บรรลุซึ่งอรหัตผล ซึ่งเป็นสักขีพยานของลูกผู้หญิงที่จะเดินหน้าตามบุคลากรบุคลาธิฐานชัดเจน ย่นย่อลงมาปัจจุบันการคือแม่ชีแก้วเสียงล้ำซึ่งเป็นลูกผู้หญิงเหมือนกันแล้วก็สามารถออกบวชและบรรลุมรรคผลนิพพาน คือการไม่กลับมาเกิดอีกเป็นอนันตการคือบรรลุธรรมขั้นสูงการเกิดเป็นทุกอย่างยิ่งเกิดมาอย่างที่เราเกิดมา การแก่เป็นทุกข์อย่างยิ่งการเจ็บเป็นทุกข์อย่างยิ่งการตายเป็นทุกข์อย่างยิ่ง ซึ่งไม่มีใครปรารถนาอยากเจอทุกข์เหล่านี้แต่มันหนีบ่ม่มก้มบ่วิทย์ได้บัดนี้มันต้องพบต้องพ้อ แต่ก่อนที่จะพบจะเจอแล้วก็มาสร้าง สติสมาธิและปัญญา ศรัทธาความเพียรเพื่อจะ เผชิญหน้ากับ กองทุกข์ที่เราจะเจอซึ่งไม่มีใครช่วยเราได้เลยนอกจากบุญนอกจากกุศลที่จะช่วยเราตรงนั้นได้ คือการแก่คือการเจ็บคือการตายเป็นทุกข์อย่างยิ่ง เราต้องมีพระสติพระสมาธิและพระปัญญามาเลี้ยงชีวิตและจิตใจของเราในการเผชิญกับความทุกข์ตรงนั้นไม่มีใครอยากตายแต่ทุกคนต้องตาย แต่ว่าตายยังไงจะไม่ตายเน่าตายเหม็นตายทิ่มตายเสียละบัดนี้ เราก็ต้องมาสร้างบารมีไง มีการให้ทานมีการรักษาศีลมีการบำเพ็ญภาวนาชำระจิตชำระใจตัวเองให้เกิดความรู้เกิดความฉลาดเกิดความเข้าอกเข้าใจในวิถีแห่งจิต เราจะไม่หมุนเวียนเปลี่ยนไปแบบเก่าๆหมุนเวียนเปลี่ยนไปแบบเก่าๆมดไต่ขอบด้งวกไปละเวียนมาลงมืดลงแจ้งเฉยๆ ถ้าเรามีโอกาสและมีวาสนา ที่เราได้มาหากันเรามีโอกาส และมีวาสนามีบารมีร่วมกันในยุคของลูกผู้หญิง และตัวพระอาจารย์นะบอกว่า จะสร้างเรือนรับรองมหาอุบาสิกาอุบาสิกาทั้งหลาย ปกติก็สร้างกุฏิคนละหลังอยู่แล้วแต่ถ้าท่านผู้ใดไม่เพียบพร้อมที่จะไปอยู่กุฏิก็จะให้เป็นเรือนรับรองอยู่ด้วยกันที่เดียวแต่จะทำเป็นห้องเป็นหับให้ชัดเจนก็เรียกว่าได้เสา8ต้นอาจารย์ไปขนมาจากโน่นอำเภอบ้านม่วงนู่นเป็นเสา8ต้นแต่มันขาด2ต้นที่เป็นเสาหลัก จริงๆแล้วก็จะออกมาทั้ง4ทิศก็จะเป็น30ต้นนั่นแหละความหมาย ก็เลยได้ปรารภธรรมะว่าญาติพี่น้องวงวานผู้หลานลูกหลานท่านผู้ใดมีจิตใสศรัทธาเรียกว่าที่จะมาร่วมอุดมการณ์อุดมคติในการเผยแพร่พระศาสนาในการเพิ่มพูนบุญญาบารมีของตนก็ขอให้ได้มา ฉะนั้นก็เลยเป็น คุณแม่เจริญคุณป่องเขาคุณเอ๋และลูกๆวงวานลูกหลานได้มาร่วมกันฉะนั้นวันนี้ ตลอดถึงญาติพี่น้องวงวานลูกหลานที่อยู่ใกล้บริเวณนี้เรามองไม่เห็นตัวก็ตาม เรียกว่านภาอากาศเรือนว่างไม่ว่างจากจิตวิญญาณเลยเราท่านทั้งหลาย เฉพาะหน้าเรามองไม่เห็นเอาเข็มจิ้มไปก็ยังถูกดวงวิญญาณเลย เรียกว่ามันภพซ้อนภพ ฉะนั้นเรื่องอำนาจบุญและกุศลเนี่ยมันจะทะลุมิติ อำนาจบุญก็ทะลุมิติทุกภพทุกภูมิได้มันเลยสามารถอุทิศบุญให้กันได้ความหมายฉะนั้นวันนี้เป็นบุญและเป็นกุศลเป็นคุณงามความดีอันยิ่งใหญ่ ก็ขอให้คุณแม่เจริญคุณป่องเขาคุณเอตลอดถึงเพื่อนพ้องน้องพี่วงวานลูกหลานเจริญงอกงามในชีวิตความเป็นอยู่ ประกอบธุรกิจธุรการหน้าที่การงานก็ขอให้เจริญเรียกว่าบุญค้ำและบุญชูและบุญอุดและบุญหนุนบุญส่งบุญเสริมบุญเติมบุญแต่งให้ชีวิตสมปรารถนาด้วยอำนาจแห่งบุญญาฤทธิ์เหนือเหตุและเหนือผลเหนือคนธรรมดานำมานำพาซึ่งความเจริญทุกๆประการดังที่พวกเราได้สัมผัสกัน ถ้าจิตไม่งดไม่งามจะไม่ได้สัมผัสอย่างคุณแม่ภัยนี่เพิ่นบวช20 กว่าปี เกิดมาไม่มีเคยไม่เคยแต่งงาน จบปริญญาแล้วก็ไปทำงานเห็นอาจารย์ก็สอนเรื่องธรรม สอนเรื่องธรรม รูปอนิจจังทุกขังอนัตตา สอนเรื่องธรรมเข้าใจแล้วออกมาบวชเลยได้20 กว่าปี ก็เลยเป็นตัวแทนแห่งลูกผู้หญิง ในนามวันที่2ก็ในนามวันเกิดของแม่ชีภัยซึ่งเป็นแม่ของลูกผู้หญิงทั้งหลาย ที่เป็นคติเป็นแบบเป็นฉบับเป็นบุคลากที่ฐานให้ว่าถ้าไม่มีแม่ชีภัยมาอยู่คนอื่นก็เกิดขึ้นไม่ได้เลย มันเลยมีคนแรกก็เลยมี1 2 3ฉะนั้น วันที่2ก็เลยเอาวันเป็นมหามงคล ให้เนี่ยลูกผู้หญิงทั้งหลายให้เรามาร่วมกัน ในวันที่2อันนี้บวชวันที่1วันที่2ก็ถวายศาลา แต่ศาลาที่เราจะทำกันเดี๋ยวนี้ก็เป็นศาลาเรือนรับรองตรงข้ามกันถ้าเราจะไปเที่ยวหน้าค่อยไปเลาะดูเขาคุณป่องคุณเอพาแม่ไปเลาะดูว่าเราจะทำกันตรงไหน อยากให้พวกเราได้อิ่มอกอิ่มใจเรื่องการบุญการกุศลที่ ผลทานที่พวกเราสละไปอาจารย์ไม่ได้อยากได้อะไรจากใครแต่มีความที่จะสนับสนุนและเกื้อกูลส่งเสริมเติมจิตแต่ละดวงให้มีผลทานผลศีลและผลภาวนาเจริญงอกงามไปใน วันข้างหน้าทุกคน ฉะนั้นตลอดถึงเทพภูมิเทวดาญาติพี่น้องวงวานลูกหลานนาคราชทั้งหลายบริษัทบริวารเปตญาติเปตชนเปตชนภูมิเจ้าที่แม่ธรณีพระแม่โพธิ์ศพจิตทุกดวงทุกชั้นทุกภพทุกภูมิที่อยู่ในละแวกนี้ที่อยู่ในบริเวณนี้ได้ยินเสียงของอาจารย์ตลอดถึงท่านท้าวสักกะเทวราชอินทรเทพเมื่อผู้เป็นใหญ่ผู้เป็นพระบิดาของคุณแม่เจริญ ให้ได้บุญกันทุกทั่วหน้า ก็ขออนุโมทนาสาธุการทุกทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนทุกภพทุกภูมิด้วยเถิด
สา ธุ สา ธุ สา
หยาดมานี่ล่ะหยาดน้ำลงเลยสุดตัวหยาดลงไม่ต้องลงไปคนน่ะปิ้นหน้าหยาดลงไปเลยใส่ดินเลยอย่างก็จะเป็นพลัง หยาดไม่ต้องลงไปเลย ปิ้นไปเลยล่ะ
โอ้ไข่บ่ได้เดี๋ยว
ว่าอย่างคอยเฮ็ด หยาดลงไปตัว คนบ่ต้องลง ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถาสพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนสีลิตสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง อายัญจะโคดาคินาดินนาสังคมิสุปฏิทิตาทีการตังหิตายัสสะทานาโสอุปกัปปติโสยาติธัมโมจะอายังนิรัสสิโตเปตานะปูชาจักตาอุลาลาบะลัญจะภิกขุนามานุปดินังตุมหิปุญญังปัสสุตังอนาปกันติภวตุสัพพมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสบะพุทธานุภาเวนะสบะธัมมานุภาเวนะสบะสังฆานุภาเวนะสดาโสถีภวันตุเต
สา ธุ
เห็นกันแล้ว <laughs> ที่พาวเวอร์ขนาดเลยที่พาว <laughs> ก็ดีตัว